เริ่มต้นความเร็วที่เท่าไหร่ครับ 10.4 ในเวลา 30 นาทีสลับกันไปมา ความเร็ว 10.4 ครับที่ความชันระดับ 4 ครับตอนนี้ลดลงมาที่ 8 ความชันเท่าเดิมอยู่ครับเราได้ทดลองใส่เป้น้ำประมาณหนึ่งนะครับเพื่อให้มีความคุ้นชินกับความเร็วที่ลู่วิ่งกำหนดไว้ตอนนี้ 11.2 ความชันขึ้นมาที่ 5 นะครับโปรแกรมที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ Hill Climb Hill Climb ก็คือเป็นโปรแกรมที่บ้านใครไม่มีเนินก็สร้างขึ้นเองได้บนลู่วิ่งเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราอาจจะต้องทำความคุ้นชินก็คือเจ้าความเร็วในการปรับสลับกันไปมาในแต่ละช่วงของเวลาที่กำหนดตามแท่งของกราฟที่โชว์อยู่บนหน้าจอเครื่องในขณะนี้ สิ่งที่เราเห็นจากหน้าจอนะครับเราจะไล่จากขวามือนักวิ่งนะครับก็เป็น distance ระยะทางตอนนี้ก็ได้ประมาณ800 เมตรถัดไปก็จะเป็น 8.0 ก็คือ speed ความเร็วที่กำลังวิ่งอยู่ในขณะนี้ตรงกลางจะเป็นช่วงเวลานะครับ23 นาทีนับถอยหลังเลข 5 เป็น incline ความชันที่ลู่วิ่งปรับขึ้นในเวลานี้ 56 57 คือแคลอรี่ที่วิ่งได้อยู่ในปัจจุบันส่วนกราฟแท่งข้างบนคือการบอกความชันของซ้ายมือและความเร็วอยู่ขวามือตอนนี้สลับปรับเป็น 12.0 ในขณะที่ความชันยังคงเท่าเดิมอยู่เพราะฉะนั้นจุดประสงค์เป้าหมายของ Hill Climb เพื่อที่จะสร้างเนินขึ้นมาเองในขณะที่อยู่บ้านก็ได้ด้วยสำหรับนักวิ่งทั้งหลายที่ไม่มีพื้นผิวได้ให้วิ่งขึ้นเนินสลับกันไปมาการมีลู่วิ่งในพื้นที่ใกล้เคียงของตัวเองสามารถที่จะนำมาร่วมฝึกซ้อมกับโปรแกรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง trail หรือถนนก็ตามทีด้วยเหตุผลก็คือว่าในการวิ่งถนนบางครั้งเนินซึมๆก็มีให้เห็นในแต่ละพื้นที่บางทีความเร็วที่เราวิ่งก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะความชันก็เป็นไปได้การที่เราจะต้องฝึกซ้อมดันเนินควบคู่กันไปกับความเร็วที่ต้องใช้คือสิ่งจำเป็นสำคัญอย่างยิ่งกับนักวิ่งในสัปดาห์ละ1ครั้งก็ยังดี บางทีเราไม่สามารถที่จะใช้ความเร็วนั้นในความชันเดียวกันเสมอไปได้การที่เราจะฝึกในลักษณะของ hill climb เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่นักวิ่งจะต้องเรียนรู้ความเร็วและความชันที่ใช้แตกต่างกันถ้าจินตนาการจำลองง่ายๆเหมือนเราขับรถยนต์มอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาบางครั้งความเร็วทางลาดไม่สามารถเอาชนะความชันเนินสูงได้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันเอฟเฟกต์กับเราก็คือเสียงสะท้อนของเครื่องยนต์ที่มันดังอืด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 ซื่อๆนะครับหรือว่ามันมีความหนักหน่วงใดๆอยู่ในเวลาเดียวกันนั้นทั้งหมดทั้งมวลเลยกลายเป็นว่า เราต้องเรียนรู้ฝึกซ้อมความหลากหลายของสภาพเส้นทางถนนให้พร้อมต่อการเข้าร่วมกิจกรรมเส้นทางที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ควบคู่กันไปด้วยมิฉะนั้นแล้วการฝึกซ้อมวิ่งของพวกเราก็จะดูน่าเบื่อหน่ายไม่มีความหลากหลายนะครับพอไม่มีความหลากหลายมันก็จะกลายเป็นว่าไม่สามารถเอาชนะต่อความเร็วแรงต้านหรือความชันในแต่ละพื้นที่ได้ทั้งหมดทั้งมวลก็เลยต้องเรียนรู้ฝึกฝนเพราะเมื่อกี้เรายังไม่รู้ว่าบางชุกเคยใช้เลเวลไหนมาแล้ววันนี้เราเลยใช้เลเวล8เลเวล8ความเร็วสูงสุดประมาณ 12.0 12.0 เทียบเคียงก็บวกลบประมาณ pace 5หรือว่า pace 4 ปลายๆนะครับผมอยู่ในระยะเวลาประมาณนั้นวันนี้เราเลยได้รู้นะครับว่านักวิ่งเรากับโปรแกรมเหมาะสมหรือไม่เราตัดสลับไปดูฝั่งนักวิ่งของเราหน่อยครับพี่น้องตอนนี้นะครับมาคนเดียวเดียวเดียวลงทะเบียนมา2รู้สึกว่าน้องมุดลงทะเบียนมาไม่มาอีกแล้วนะครับหลอกเราอยู่เรื่อยนะครับถึงแม้จะมีครอบครัวแล้วก็ไม่น่าจะหลอกกันนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวหยอกเล้าเย้าแย่กันนะครับในเรื่องของประโยชน์ในการวิ่งด้วยโปรแกรม Hill Climb แน่นอนครับมันจะเป็นในเรื่องของระบบแอโรบิกและ anaerobic ในบางจังหวะที่มีความเร็วมันเหมือนลักษณะของการวิ่ง fartlek ผสมผสานควบคู่กันไปยังไงอย่างนั้นตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ 12 ความชันอยู่ที่ระดับ 6 คิดว่าความเร็วที่ 12 น่าจะเป็นความเร็วสูงสุดในการฝึกของเลเวล 8 นะครับสิ่งสำคัญของการวิ่งบนลู่คือสภาพแวดล้อมนะครับแวดล้อมที่อ้อมล้อมไปด้วยห้องแอร์อรูอราสวยงามเวอร์วังอลังการนะครับผมอย่าให้ปัจจัยภายนอกมามีผลกับข้ออ้างของเรานะครับเพราะสุดท้ายแล้วเรามีหลักการฝึกซ้อมที่เป็น periodization ที่เป็น Prince of Simple ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม overload นะครับพี่ก้อยการ variation ความหลากหลายไม่ว่าจะเป็น individual ความเฉพาะเจาะจงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ reversibility การย้อนกลับในการฝึกแต่ละรอบเช่นบางทีเราฝึกเข้มข้นหนักหนาสาหัสเอาการในช่วงเวลาหนึ่งแต่พอถึงจุดหนึ่งหลังจากนั้นเราก็ย้อนการฝึกซ้อมให้มันเริ่มต้นที่เบาปานกลางหนักสลับกันไปมาได้ไม่ใช่ว่ายึดติดกับความหนักเสมอไปหรือความเบาซะทีเดียวนะครับพี่น้องนักวิ่งทั้งหลายที่เลเวลของความชันเริ่มปรับระดับลดลงมาที่ 5 แต่ความเร็วยังคงเป็น 12 อยู่นั่นหมายความว่าความเร็วที่สูงกับความชันที่สลับกันไปมาระบบพลังงานก็มีการตัดสลับกันไปด้วยให้นึกถึงง่ายๆว่าเราจะขับรถยังไงให้เปลืองน้ำมันพี่ก้อยตอบหน่อยเร็วบางช่วงไม่ตอบแล้วเราจะขับรถยังไงให้เปลืองน้ำมันเหยียบให้มิดสลับเร่งผ่อนแซงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราขับไปเรื่อยๆเนิบๆช้าๆมันก็เป็นการ running economy ประหยัดน้ำมันเรี่ยวแรงกำลังวังชาในระบบพลังงานร่างกายของเราด้วย โจทย์ของเราก็คืออะไร ฝึกซ้อมให้คุ้นชินกับสภาพเส้นทางที่เราไม่สามารถล่วงรู้โดยล่วงหน้าแต่เราเตรียมการ ไว้ได้ว่าเรามีโอกาสจะเจออะไร เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งการฝึกซ้อมอาจจะไม่สมหวังเสมอไป แต่เราได้เรียนรู้จากมันว่าการวิ่งในโปรแกรมนี้ ลักษณะพื้นผิวสภาพเส้นทางอย่างนี้ เราควรจะปรับประยุกต์เพิ่มเติมอะไรในรอบหน้า นี่เราจำลองของที่อยู่ในกระเป๋ายังไม่มากนัก ยังสะเทือนได้ขนาดนี้ แล้วถ้ามีของเข้ามาอีกในความเร็วที่ต้องวิ่งกับลู่วิ่งที่ปรับอยู่ และความชันที่สลับกันไปมา มันจะเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง นั่นไง สุดยอด มันต้องอย่างนี้ครับ อย่าเพิ่งฟื้นนะครับ เอาโทรศัพท์ถ่ายรูปก่อน สุดยอดครับบางชุกวันนี้สุดยอดมากๆครับผม อีกหนึ่งประโยชน์ข้อดีของลู่วิ่ง คือช่วงเริ่มต้นมันปรับระดับความเร็ว เป็นการ warm up ระยะเวลาบวกลบก็ประมาณ 3 นาที พอจบกิจกรรม Exercise รูปแบบโปรแกรมหลัก มันก็จะปรับมาเป็น cool down บวกลบ 5 นาทีถอยหลัง ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ระดับ 8 ในขณะที่ความชันอยู่ที่ระดับ 4 พอเข้านาทีที่ 3 มันจะเป็นการขึ้นโปรแกรม cool down มาให้ ความเร็วอยู่ที่ระดับ 5.6 ในขณะที่ความชันลดลงมาเหลือ 3 แคลอรี่ที่ใช้ไปในขณะนี้ 318 ระยะทาง 4 กิโลครึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลในการฝึกซ้อมของพวกเรา เราใช้ลู่วิ่งเป็นการฝึกซ้อม แล้วใช้สภาพเส้นทางสนามจริง เป็นการทดสอบว่าการใช้ลู่วิ่งในแต่ละสัปดาห์ส่งผลมากน้อยแค่ไหนต่อการปรับประยุกต์เพื่อไปวิ่งบนสนามจริง บนสนามจริงในความหมายก็คือพวกอิฐหินดินกรวดทรายต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว <coughs> หนึ่งในโปรแกรมการฝึกคือ variation ความหลากหลายที่ไม่ใช่ยึดติดอยู่กับทำเท่านี้เท่านั้น เพราะบางทีนั่นอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ดึงเราให้เข้าไปติดตามรับชม เลยอยากจะฝากเหล่าบรรดาผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ เวลาเลือกหยิบจับใช้ฉอย ซื้อหาดูเสพสื่อคอนเทนต์ใครใด ๆ ก็ตาม ความจำเป็นสำคัญคือความรู้จากสิ่งที่เล่าสู่กันฟังมีหลักฐานอ้างอิง เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนด้วย ในมุมของพวกเราวิทยาศาสตร์การกีฬาคือคำตอบ เพราะเราอยู่ร่วมฝึกซ้อมกันมากว่า 6 ปีแล้วกว่า 6 ปีแล้วที่พวกเราเรียนรู้ฝึกซ้อมกันมาจากวันที่ไม่มีอะไรจนวันนี้ก็ยังไม่มีอะไร <laughs> นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ จากวันที่เรามีเสื่อโยคะคนละผืน วันนี้ก็ยังมีเสื่อโยคะผืนเดียวอยู่ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในช่องทางต่างๆ เท่าที่จะสามารถหยิบจับใช้สอยให้พวกเราได้ติดตามรับชมกันได้ เพราะสุดท้ายแล้วองค์ความรู้คือภูมิคุ้มกันที่จะต้านทานเราจากภัยอันตรายความเสี่ยงบาดเจ็บใด ๆ ก็ตาม เวลาเราทำคอนเทนต์เราเข้าใจดีว่ามันคือการพาดหัวข่าว 3 ท่าฝึกแล้วไม่เจ็บ เดี๋ยวเรามาดู result บนนาฬิกานะครับ ระยะทาง 4.7 ตัวระบบพลังงานแอโรบิก 3.8 anaerobic 1.1 อันนั้นตัวอะไรดูไม่เห็นเหมือนกัน การฟื้นตัว 39 ชั่วโมงและสถานการณ์การฝึกเป็นยังไงนะ รักษาสภาพฟิตเนสเพิ่มขึ้น โหลดลดลง ก็ใดๆก็ตามนะครับ นาฬิกาอยู่กับเรา 24 ชั่วโมง แต่การจัดสลับปรับโหมดต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ไปด้วยกัน